หลังจากที่ผมนะฮะได้ดูข่าวของคุณก๊อฟ Fucking Hero นะครับที่เขาบอกว่าเขาเป็นโรคที่เวลาหลับเนี่ยแล้วมักจะหยุดหายใจนะฮะในช่วงขณะที่หลับเนี่ยเป็นช่วงๆเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาพูดคุยกันในช่องของ Mefong Channel นะครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Mefong Channel นะครับผมกับผมครูอ๋อนะฮะวันนี้มาทำหน้าที่ของครูพละนิดนึงนะฮะเพราะว่าผมได้ไปดูข่าวของพี่ก๊อฟ Fucking Hero นะครับผมแรปเปอร์ชื่อดังของเมืองไทยนะฮะที่เขาบอกว่า เขาเนี่ยมีประสบการณ์ก็คือในชีวิตเขาเนี่ยเหมือนนอนไม่ค่อยเพียงพอนะครับนอนไม่เป็นเวลาแล้วก็เอ่ออย่างว่านะครับพี่ก๊อฟเขาออกทัวร์คอนเสิร์ตนะครับในช่วงกลางคืนเนี่ยเยอะมากๆนะฮะทำให้เวลาเนี่ย หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนอนไม่เพียงพอแล้วมันส่งผลต่อชีวิตพี่แกยังไงบ้างก็ในข่าวก็จะมีเล่าให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองพูดคุยกันในคลิปนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะฮะใครที่ดูคลิปผมอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Mefong Channel ด้วยนะครับผมคุณจะได้ไม่พลาดสาระความรู้ใหม่ๆนะที่เราเอามานำเสนอให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับผมช่วงนี้ผมยังอยู่บ้านป้าครูอยู่นะ เออบรรยากาศด้านหลังกับบ้านป้าครูนะครับผมก็ต้องขออภัยสำหรับฉากหลังที่ไม่สวยนะครับผมตอนนี้ต้องเอาฟิลเตอร์ช่วยนะไม่งั้น ไม่รอด <laughs> โอเคครับผมไปชมคลิปกันเลยดีกว่า ก็สำหรับข่าวของพี่ก๊อฟ Fucking Hero นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่านบทสัมภาษณ์ของแกนิดนึงแล้วกันนะครับเนื่องจากว่าพี่ก๊อฟเนี่ยออกมาแชร์ประสบการณ์นะครับบอกว่าเออในขณะที่ผมนอนหลับอยู่เนี่ยนะครับคุณภรรยามักจะบอกผมเสมอว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่นอนกรนนะฮะนอนกรนแล้วก็เหมือนกับว่าหยุดหายใจเป็นช่วงๆนะครับในขณะที่นอนหลับเนี่ยนะครับพี่ก๊อฟก็บอกว่าผมเนี่ยรู้ตัวดีว่าเป็นคนที่นอนไม่พอนะฮะมาเป็นเวลา เกือบๆเป็นสิบสิบปีนะฮะตั้งแต่หลังวัยยี่สิบห้ามานะครับด้วยน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยกรนดังจนภรรยาบอกว่าผมเนี่ยมักจะหยุดหายใจเป็นเวลานานๆนะครับก็คือ เวลารู้สึกตัวตื่นมาก็หายใจแรงๆเฮือกใหญ่นะครับ ทีเนี้ย จากการที่พี่ก๊อฟ Fucking Hero เล่ามาแบบนี้นะครับผมก็พอจะสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าการนอนไม่พอเนี่ย มันโคตรที่จะมีปัญหาต่อชีวิตเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างก็คือมันจะมีโรคแบบหลายๆอย่างเนี่ยตามมานะครับซึ่งในข่าวเนี่ยพี่ก๊อฟก็ได้ไปที่โรงแรมที่หนึ่งนะฮะ เขาเนี่ยไปทำการ speed test นะไม่ใช่ speed test ถุย speed test ทดสอบความเร็วหมายถึงว่า sleep test นะครับก็คือการนอนหลับเนี่ยเขาจะมีเครื่องอะไรใส่มาเนี่ยเดี๋ยวผมใส่ภาพให้ดูแล้วกันนะฮะ ใส่เพื่อที่จะทำการทดสอบวันนี้ผมจะพูดขออนุญาตพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะไม่เอาแบบเจาะลึกนะฮะ ก็คือเขาใส่ไปเนี่ยนะครับเพื่อทำการทดสอบว่าในขณะที่หลับอยู่เนี่ยพี่ก๊อฟเนี่ยหยุดหายใจไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับซึ่งผลการทดสอบเนี่ยผมก็ได้เอามาฝากทุกคนแล้วนะครับก็คือพี่ก๊อฟเนี่ย ไปทดสอบมาแล้วปรากฏว่า ในขณะที่หลับไปหนึ่งชั่วโมงนะครับคุณก๊อฟ fucking hero เนี่ยนะฮะเขาก็ได้หยุดหายใจไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าครั้งนะครับต่อชั่วโมง นะซึ่งในชั่วโมงหนึ่งมันมีแค่หกสิบนาทีนะครับก็เท่ากับว่าประมาณครึ่งนาทีเนี่ยหยุดหายใจเป็นหนึ่งครั้งเลยนะครับผมซึ่ง ถ้าถาม ในทางความรู้เกี่ยวกับสุขสุขสุขศึกษาและพละศึกษาเนี่ยนะครับทุกคน คือมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะหลายคนอาจจะเคยได้ยินโรคเกี่ยวกับการนอนหลับแล้วไหลตายเนี่ยนะครับก็มีลักษณะอาการแบบนี้เลยนะฮะก็ในขณะที่เรานอนหลับอยู่เนี่ย ออกซิเจนเมื่อมันไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอมันก็มีโอกาสที่จะไหลตายได้นะครับ เอ่อทีเนี้ยหลังจากที่พี่ก๊อฟเนี่ยนะครับเขาตระหนักแล้วว่าเนี่ยเขานอนแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ยเลยเนี่ยนะครับ มันจะมีโรคอะไรตามมาบ้างนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตพูดแบบเป็นเชิงแบบรวมๆเลยเป็นภาพรวมไปก่อนนะเออ ก็คือการนอนแล้วเป็นแบบนี้นะครับมันมีโรคตามมาแน่นอนครับทุกคนคนที่นอนกรนเนี่ยนะฮะซึ่งวิธีการแก้นอนกรนเนี่ยผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะฮะซึ่งมันช่วยได้ นะแล้วก็ เอ่อเอาเมื่อกี้ต่อกลับมาที่เรื่องโรคก่อนนะฮะ ก็คือหลายคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยนอนกรนคงไม่เป็นไรแล้วมั้งมันก็ไม่ตายมันก็ไม่เป็นไรนะครับหลายๆคนก็คิดว่าเอออาจจะแบบ ไม่น่าจะมีผลอะไรมากแต่จริงๆแล้วมีผลนะครับก็คืออาจจะเป็นโรคได้ดังนี้คือหนึ่งนะฮะโรคมะเร็งลำไส้ เอาเฮ้ยนอนกรนไปเกี่ยวอะไรกับโรคมะเร็งลำไส้นะฮะการนอนกรนหรือการนอนหลับไม่เพียงพอเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยผมขออนุญาตเอามายกมาประเด็นแบบอย่างนี้เลยนะก็คือเวลาเรานอนกรนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอนะถึงจะนอนกรนเนี่ยนะฮะเมื่อพักผ่อนไม่เพียงพอไม่เพียงพอแล้วนะตอนเช้าเวลาตื่นมาเนี่ยมันจะมากินข้าวเช้าไม่ทันกินข้าวเช้าไม่ตรงเวลานะก็เลยทำให้กลายเป็นโรคมะเร็งลำไส้ได้นะครับหรือบางคนอาจจะไม่ได้กินข้าวเช้าเลยด้วยซ้ำไป นะเพราะว่าเวลาตื่นมาตอนเช้าเนี่ยก็ต้องไปทำงานแล้วนะกินข้าวเช้าไม่ทันกลับไปทำงานนะตอนเช้าก็ไม่มีอะไรที่มาตกถึงกระเพาะหรือว่าลำไส้ของเรามันก็ทำให้เกิดโรคได้นะครับ สองก็คือเรื่องไอ้โรคหลอดเลือดหัวใจนะฮะ ตรงนี้เราน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเอ่อเวลา สารโปรตีนในตัวเราเนี่ยนะครับเมื่อมันสะสมมากขึ้นนะในหัวใจก็เวลาเราตื่นโดยธรรมชาติเนี่ยนะฮะ เอ่อมันจะทำให้ สารต่างๆเนี่ยนะครับมันไปอุดตันนะ ไปเกาะที่บริเวณหลอดเลือดหัวใจนะทำให้เราเราเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับผมทุกคน เราขออภัยด้วยวันนี้พูดติดๆขัดๆนะครับเขินนะไม่ค่อยได้พูดหน้ากล้องนานนะ ต่อไปมีอะไรอีกโรคเบาหวานก็ใช่นะฮะโรคเอ่อนอนไม่หลับเรื้อรังก็ใช่นะสมรรถภาพทางเพศเสื่อมอันนี้ใช่นะคุณผู้ชายนะครับใครที่นอนไม่ค่อยเป็นเวลานะสมรรถภาพทางเพศที่เสื่อมได้นะครับ เอ่อแล้วก็มีอีกหลายโรคที่ตามมาแล้วก็คือแบบอารมณ์แปรปรวนนะฮะ วิธีการแก้ไขก็คือ ต้องต้องบอกอย่างนี้นะผมพยายามทำคลิปให้รวบรัดที่สุดตอนนี้มันปาไปหกนาทีกว่าแล้วนะ วิธีการแก้ไขก็คือคุณควรที่จะนอนให้มันตรงเวลานะครับ ควรที่จะหาเวลาในการนอนที่มัน สม่ำเสมอคุณลองคิดดูเลยว่าในกิจกรรมกิจวัตรประจำวันของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับคุณลองเล็งเลยว่าในวันหนึ่งคุณทำอะไรแล้วคุณก็ล็อกเวลาเลยว่าเออคุณจะต้องนอนเวลานี้ทุกวันทุกวันนะครับวิธีการนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะหลับได้ง่ายและก็สบายขึ้นด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณสามารถทำแบบนี้ได้ เวลาเป๊ะๆในการนอนของคุณแล้วเนี่ยนะครับเวลาคุณนอนทุกครั้งเนี่ยนะฮะร่างกายมันจะง่วงโดยอัตโนมัติเลยนะครับคุณนอนลงไปแล้วก็มันก็จะหลับทันทีนะรวมไปถึงสำหรับใครที่ชอบเล่นมือถือก่อนนอนอันนี้นะครับผมอยากจะบอกว่าก่อนที่คุณจะนอนนะคุณชอบเล่นมือถือใช่ไหมคุณเล่นให้เต็มที่ไปเลยนะครับเปิดไฟอะไรให้สว่างให้เพียงพอเนี่ยแล้วก็เล่นไปอย่านอนไปแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับวิธีการนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ย นอนไม่หลับนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นมือถือนะครับแสงมาส่องมาที่ตาเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราตื่นตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราไม่หลับนะครับผมโอเคเนาะนะฮะ คร่าวๆแบบนี้ไปก่อนนะครับมันเจ็ดนาทีกว่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวมันจะ ยาวจนเกินไปนะเพื่อนๆอาจจะน่าเบื่อนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเอาความรู้เกี่ยวกับสุขศึกษาและพละศึกษามาฝากนะผมรู้อยู่แล้วว่ายอดวิวคลิปนี้น่าจะน้อยแน่นอนนะอะไรที่เป็นความรู้แบบนี้น้อยเฉยเลยนะส่วนอะไรที่แบบ เป็นเกี่ยวกับ โซเชียลนิดนึงหรือว่าเกี่ยวกับ การ แก้ปัญหาอะไรคอมพิวเตอร์ในช่องผมเนี่ยก็จะเยอะนิดนึงนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะทำไป นะพยายามที่จะเอาความรู้มาฝากทุกคนทุกวันนะครับผมโอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับความรู้ของผมในวันนี้มีประโยชน์หรือเปล่านะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าพี่ทำไมพี่พูดเหมือนแบบน้ำๆเลยอ่ะไม่ค่อยมีเนื้อเลยเอ้ยมันไม่น้ำครับแต่ว่าเพียงผมเพียงแค่ใช้ภาษาแบบที่เข้าใจง่ายเฉยๆนะครับผมก็ใครลองไปปฏิบัติดูนะสามารถทำได้นะครับผมโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับมีฟอง Channel นะครับผมจะเป็นคลิปอะไรนั่นก็อย่าลืมกด subscribe เราด้วยนะครับผมตอนนี้ หกพัน subscribe แล้วเด้อ เดินทางนะครับผมต้องการที่จะ ไปหมื่น sub ให้ได้นะครับจะพัฒนาคลิปเรื่อยๆนะครับผมโอเคครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ